โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดโปรแกรม Discord ไม่ให้เรา Run ตอนเปิดเครื่องนะครับ ก็ ก็เมื่อก่อนนะฮะ อ่า Discord ที่เขายังไม่ได้อัปเดตเนี่ย มันจะต้องปิดที่ Task Manager นะ แล้วก็ตรง Start Up ใช่ไหมอ่ะ อ่ะ มันจะต้องปิดตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้ว วิธีการปิดนะครับ ก็คือว่าให้เราเข้าโปรแกรม Discord นะ แล้วก็มาตรงตั้งค่าผู้ใช้ตรงข้างล่างครับ แล้วก็มาเลื่อนลงมาตรงตั้งค่า Windows นะ คำว่าเปิด Discord นะ ให้เราติ๊กถูกออก แล้วก็กดออก แล้วก็ Restart คอมหนึ่งที เพียงเท่านี้นะฮะ เราก็สามารถไม่ให้ Discord เนี่ยเปิดขึ้นมาแล้วเราเปิด เปิดคอม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ แล้วเจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย